ที่รักตอนเช้าๆแบบนี้นี่อากาศมันหนาวนะที่รักเนาะ
หนาวกอดแน่นๆแด่ไออิน
ไอ้ยิน ไอ้คิน
เอ้าปะผา ไล่กันนึกว่าไออินโอ้ย
แล้ว เอาผ้าห่มน้ำขิงมาห่มแบบนี้เฮ็ดหยังเบิ่งจากข้างหลังนี่สิฮู้ได้ยังไงไผเป็นไผ
โอ้ยเอื้อยหนาวเอื้อยก็เลยให้น้ำขิงไปตลาดแทนเอื้อย โอ้ย เมื่อกี้แค่กอดกันซื่อๆดอกบ่มีหยังจักหน่อย
นี่อย่างกันดอกคิม เสียงดังไปหอดของนอนเลย
บ่มีหยังหรอกครับอ้ายคอยมาถามหาเมียคอยซื้อนะเดี๋ยวไปหดน้ำพักก่อน
บักผานี่มันฮักเมียหลงเมียอีหลีได้เนาะ ห่างกันบ่ได้เลยเนาะ
เขาไม่ป่าไม่ก็เป็นจังซี่ล่ะอ้าย อ้าย
อย่าง
คิมหนาว
อ๋อ
มาผิงไฟนั่งไหม
อายจะไข้หนาวหน่อยนะ
กอดแน่นๆเด้อ
จ้า
โอ้ย
น้องคิม ให้อายถามยังจะหน่อยแน่
ถามยัง
น้องคิมบ่รู้สึกอึดอัดแน่บ่
อึดอัดหยังอะอ้าย
เอ้าก็เรื่องที่บักผามันพาเมียมาอยู่นำเฮาน่ะนะ
บักผามเป็นน้องอ้ายมันก็คือเป็นน้องคิมคือกันและอีกอย่างหนึ่งเขาหาที่แต่งกันไก่เขาได้มีเวลาแบบปักหลักกันแน่
โอ้ย อายนี่ฮักน้องคิมที่สุดเลย ที่เข้าใจพี่เข้าใจน้อง อุ้ยแบบนี้นะต้องให้รางวัลจากหน่อยแล้วล่ะ
โอ้ยอายเพิ่นมันสึกแซก
ไป โอ้ยที่ไปอายให้หยังล่ะที่พวกมันน่ะยังบ่อายเฮาเลย ไป
ไอ้ยินไอ้คิม น้ำขิงอยู่ใส่
เฮ็ดกับข้าวอยู่บนเฮือน เอา ผ้าดิแม่เอา
ไอ้ยินไอ้คิม บ่ต้องขึ้นไปขึ้นเทิงเด้อ ขอเวลาครึ่งชั่วโมง ว้าว ที่รักเฮ็ดหยังอยู่
ไอ้เฮ็ดกับข้าวแล้วพอดีจ้า ไอ้ผาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆคือสิหิวแล้วเนาะไปนั่งถาไปเดี๋ยวน้องเตรียมกับข้าวไปให้
หิวแล้ว กินแล้วแต่ว่า ไออยากกินน้องหลายกว่า เข้าห้องดีกว่า
เขาเรื่องครึ่งชั่วโมงที่เจ้าของอะนะ2 นาที
โอ้ย คือเดี๋ยวอ้ายกำลังสิพัฒนาขึ้นจาก2 นาทีเป็น5 นาทีโอเคบ่จ้า
5 นาทีกับบ่พอ
น้องคิมน้องคิม น้องคิมตื่น ตื่นน้องคิม ลุก ลุก
โอ้ยคนกำลังฝันได้เลขเว้ย จะเป็นยัง
มื้อนี้เขาจะคุยกันให้รู้เรื่องได้เนี่ย อ้ายเขาไปในบ้านมาเนี่ย ชาวบ้านเขาซ่ากันเบิดบ้านแล้ว ว่าบักผากับเมียมันน่ะ บ่ยอมคบค้าสมาคมกับผู้ใดเลย คำมาแรงมาน่ะพาตาเมียเข้าห้อง อ้ายละอายคนอีหลีเว้ย
อาย ค่อยเว้าค่อยจากันจังใดก็เป็นอ้ายน้องกัน คุณปากพาป้าพุ่นเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวบักผาเดี๋ยวอย่าเฝ้าไป อ้ายมีเรื่องสิคุยนำ
นี่ยังไง
คือว่า หลังจากมึงเลิกงานมาแล้วนะ มึงออกไปสังสรรค์กินเหล้ากินยากับหมู่กับพวกแน่ก็ได้แล้วตอนแลงตอนค่ำน่ะจังกลับมา ไอ้เรื่องยังว่าน่ะยามคืนยังคอยเฮ็ดก็ได้ ผู้ใดเขาก็เฮ็ดแบบนี้กันทั้งนั้นล่ะ
บ่ได้ดอกอ้าย ข่อยเฮ็ดงานเบิดมื้อข่อยก็เมื่อย ยามข่อยหิวก็ต้องฟ้าวกลับมากินแบบนี้ล่ะ
แต่กูเห็นมึงกลับบ้านมาเนี่ยกูบ่เห็นมึงกินอีหยังเดียวล่ะเห็นแต่พาตามีเข้าห้อง
นั่นละอ้าย ของแซ่บที่สุดล่ะ เอ้า ไอ้ยินไอ้คิม ข่อยขอเวลาจักชั่วโมงหนึ่งเด้อ
ชั่วโมงหนึ่งป๊าด ขึ้นพัฒนาแล้ว โอ้ย ที่เจ้าของอะนะหาหน้าที่กับพัฒนาว่าพัฒนาอย่างเลย
น้ำขิง เฮ็ดอีหยังน่ะ
ก็อุ่นแนวกินไว้ถ่าไง มากเว้นบ่แนวนี้หัน เห็นกลับมายามใดบ่เคยกินข้าวจักเทื่อนี่เอาเลยบ่กำลังฮ้อนๆเด้
<laughs> กับ มักอยู่แต่ว่า มันคือได้กินจังหนังควายจีวะ บ่แม่นใหม่แล้วติ